ลูกตัวร้อนนี่ ไม่สบายเหรอ มาลุกลงมากินยาก่อน
โอ้ยโอ้ย
ไปไหนลูก
โอ้ยพ่อแสบตามากปวดหัวด้วยพ่อลืมตาไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
ปวดหัวเหรอ งั้นกินยาก่อนแล้วลูกไม่สบายปวดหัว แล้วก็แสบตาด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เหมือนกันเลยนะคะลุง เมื่อวานหนูเพิ่งพาน้องชายหนูไปฉีดวัคซีน พอกลับมาปวดแขนแล้วก็อาการเดียวกับลูกของลุงเลยนะคะ
หมอเอายาอะไรมาฉีดให้ลูกผมอะ ดูสิ ไม่สบายปวดหัวหนัก แล้วก็แสบตามาก นี่เอายาพิษไปฉีดให้ลูกผมไหม
เออเออ
ยังไงก็แล้วแต่ หมอต้องเอายาแก้แพ้มาฉีดให้ลูกผมเลย
เออหมอคิดไปคิดมาแล้วน้องน่าจะเล่นเกมหนักไปหน่อยนะคะ
อะไรนี่หมอ อะไรอะไรก็โทษแต่เกม ไม่ใช่เพราะยาที่หมอฉีดไปเมื่อวานเหรอ เด็กสมัยนี้เขาเล่นเกมมันเป็นปกติ
โอเคหมอฉีดวัคซีนให้แล้วนะคะ
ครับ
เจ็บไหมลูก
ไม่เจ็บครับพ่อ
เป็นไงพ่อบอกแล้วว่าไม่เจ็บไม่เจ็บเห็นไหม
เออครบแล้วนะคะคุณพ่อคะช่วงนี้อย่าเพิ่งให้น้องออกกำลังกายก่อนนะคะ คือหมออยากให้พักผ่อนเยอะๆหลังจากน้องได้ฉีดวัคซีนไปค่ะ
ครับครับ
ส่วนนี้เป็นยาแก้ปวดลดไข้นะคะเผื่อน้องมีอาการข้างเคียง แล้วถ้ามีอะไรปรึกษาหมอได้ตลอดเลยนะคะ
ครับหมอ ไปลูก
ยิงดิเออ เออ อุ้ยหลบไม่ทัน เอาใหม่เอาใหม่ไม่เห็นมาหลัง
นี่ลูก
ครับพ่อ
ไปพักผ่อนบ้างไป
โอเคครับ
ฟังที่หมอบอกได้ไหม
ฟังครับฟังครับ
ให้พักผ่อนเยอะๆ ไปลูก
ครับพ่อครับพ่อเดี๋ยวผมไปเองแหละพ่อจะจบแล้วเนี่ย
เร็วๆนะ
ไม่ โอ้ โอ้ย
อ่ะ ลูกตัวร้อนนี่ ไม่สบายเหรอ มาลุกลงมากินยาก่อน อ่ะลูกกินยาก่อน เดี๋ยวก็หาย นอนพักผ่อนได้แล้ว อย่ามัวแต่เล่นเกมนะ
ครับพ่อ โอ้ย ปวดหัว โอ้ย โอ้ยแสบตาโอ้ย ปวดหัว พ่อช่วยด้วยพ่อผมแสบตาพ่อผมลืมตาไม่ขึ้นนะพ่อช่วยด้วยปวดหัว โอ้ยโอ้ย
เป็นไรลูก
โอ้ยพ่อผมแสบตาพ่อปวดหัวด้วยพ่อลืมตาไม่ค่อยขึ้นเลยอ่ะ
ปวดหัวเหรอ งั้นกินยาก่อนนะลูก
โอ้ยพ่อ โอ้ย
นอนก่อนนะลูก
โอ้ยพ่อโอ้ย
พักผ่อนพักผ่อนเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้ไม่หายก็ พ่อจะพาไปโรงพยาบาล
โอเคครับพ่อ
นะ
โอ้ย
นั่นลุงพันธุ์นี่น่ะ ไปทักลุงพันธุ์ดีกว่า ลุงพันธุ์ วันนี้เป็นอะไรอ่ะทำไมดูหน้าเครียดๆจังเลยอะคะ
ก็ลูกชายฉันนะสิ ไม่สบาย
แล้ว ลูกชายลุงไปทำอะไรมาเหรอคะ
ก็เมื่อวาน ลุงพาลูกชายไปฉีดวัคซีนที่ โรงพยาบาล เป็นอะไรไม่รู้กลับมาบ้าน ไม่สบายปวดหัว แล้วก็แสบตาด้วย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เหมือนกันเลยนะคะลุง เมื่อวานหนูเพิ่งพาน้องชายหนูไปฉีดวัคซีน พอกลับมาปวดแขนแล้วก็อาการเดียวกับลูกของลุงเลยนะคะ
ไม่รู้เอายาอะไรมาฉีดให้พวกเรา
จริงค่ะ ยาอะไรก็ไม่รู้ หรือว่าจะเป็นยาพิษก็ได้ เรื่องแบบเนี้ยเพราะไม่ใช่แค่น้องหนูโดน ลูกลุงก็โดน แบบเนี้ย ปล่อยไว้ไม่ได้จริงๆค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ ต้องไปเอาเรื่องที่โรงพยาบาลเลยค่ะ ยอมไม่ได้หรอกเรื่องแบบนี้
นี่คนที่บ้านหนูก็ไปฉีดวัคซีนเหมือนกันเหรอ
ใช่ค่ะลุง อาการเดียวแบบลูกลุงเป๊ะๆเลยค่ะ ทั้งปวดหัว ทั้งแสบตา อาการอย่างนั้นเลยค่ะ
ใช่ ถ้าเป็นแบบนี้กันหลายคนปล่อยผ่านไม่ได้แล้วแหละ
จริงค่ะลุง ลุงอย่าไปยอมนะ หนูก็ไม่ยอมเหมือนกัน ถ้าน้องหนูเป็นอะไรขึ้นมานะ หนูไม่ยอมจริงๆ ลูกลุงก็ด้วยค่ะ ลุงต้องไปเอาเรื่องให้ถึงที่สุดเลยนะคะลุง
อืม นี่หมอ หมอเอายาอะไรมาฉีดให้ลูกผมอะ ดูสิ ไม่สบายปวดหัวหนัก แล้วก็แสบตามาก นี่เอายาพิษไปฉีดให้ลูกผมไหม
เออเออ
ยาก็แล้วแต่ หมอต้องเอายาแก้แพ้มาฉีดให้ลูกผมเลย ไม่งั้นผมเอาเรื่องหมอแน่
เออหมอคิดไปคิดมาแล้วน้องน่าจะเล่นเกมหนักไปหน่อยนะคะ
อะไรนี่หมอ อะไรอะไรก็โทษแต่เกม ไม่ใช่เพราะยาที่หมอฉีดไปเมื่อวานเหรอ เด็กสมัยนี้เขาเล่นเกมมันเป็นปกติ หมอหลักฐานที่ไหนอะ ว่าลูกผมมาเล่นเกมทั้งคืน แล้วมีอาการแบบนี้ฮะหมอ
เออหมอดูแค่หน้าน้องหมอก็รู้แล้วค่ะตาดำซะขนาดเนี้ย
อืมใช่ครับหมอ
ฮะ ลูกคนนี้จริงๆเลย
ฟัน ฟัน ฟันเอ้ยไม่โดน
เล่นเกมอ่ะเล่นได้ครับแต่เล่นก็เล่นให้เป็นเวลาเวลาพักเราก็พักผ่อนบ้างเพราะหมอบอกแล้วว่าหลังจากฉีดยาหมอให้พักผ่อนเยอะๆจริงๆอ่ะหมอก็เล่นนะแต่เวลาทำงานหมอก็ทำงานแล้วก็เล่นเกมในตอนที่เราว่าง เราต้องแยกแยะแบ่งเวลาว่าเวลาไหนควรทำอะไรเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
พูดดังๆไงลูก
เข้าใจครับ
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
เดี๋ยวค่ะ นั่งก่อนนะคะคุณพ่อนั่งก่อนค่ะ
นั่ง
ใช่ค่ะน้องด้วยค่ะ คุณพ่อไปเอาข้อมูลมาจากไหนเหรอคะ ที่ว่าหมอเอาวัคซีนมาฉีดให้น้องแล้วถึงเป็นแบบนี้อะค่ะ
ก็ เพื่อนบ้านผมไง ที่มาฉีดยาที่นี่แล้วก็มีอาการเหมือนกันหมดทุกคนเลย
ถ้าอย่างนั้นหมอขอแนะนำคุณพ่อหน่อยนะคะเวลาหมอพูดอะไรอยากให้คุณพ่อเชื่อหมอบ้างนะคะ ไม่ใช่คุณพ่อไปฟังข้อมูลผิดๆมาจากคนอื่นคุณพ่อควรมีสติให้มากกว่านี้นะคะก่อนที่จะไปเชื่อฟังข้อมูลอะไรมาเนี่ยเหมือนที่คุณพ่อมาขอหลักฐานเมื่อกี้ไงคะ ข้อมูลต่างๆก็ต้องมีหลักฐานให้ชัดเจนด้วยเหมือนหมอเนี่ยต้องศึกษาในตำราและทำวิจัยมาด้วยกว่าจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะ ฟังคนอื่นได้แต่ไม่ฟังหมอ คุณพ่อต้องเช็คข้อมูลเยอะๆให้ดีกว่านี้นะคะ
ครับหมอ ผมต้องขอโทษคุณหมอด้วยนะครับที่ผมมาโวยวายกับคุณหมอเมื่อกี้
แล้วอีกอย่างนะคะ คุณพ่อควรสังเกตพฤติกรรมลูกด้วยว่าตอนกลางคืนลูกทำอะไรบ้าง หรือว่าน้องเนี่ยแอบไปไหนตอนกลางคืนหรือเปล่า
ครับคุณหมอ และอย่างนี้ผมจะ พยายามดูพฤติกรรมของลูกผม นั่น
ครับ
เล่นเกมอีกแล้วเหรอ วันนี้พ่อขอนะ หยุดเล่นเกมได้ไหม ฟังที่หมอบอกไหม หมอบอกว่าให้พักผ่อนให้เต็มที่ หายดีแล้วก็มาเล่นใหม่นะ
เออ ก็ได้ครับพ่อ
งั้นพ่อขอเก็บให้ไปก่อนนะ
งั้นเดี๋ยวหายดีก่อนแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่นะครับ
ดีมากลูก
เฮ้ย ต้องมาผ่อนอีกแล้ววะ
จัดการเลยคุณหมอ
โห คุณพ่อเล่นเก่งมากเลยค่ะ ลุยเลยลุยเลย คุณพ่อลุยเลย
ด้านหน้าด้านหน้าด้านหลัง
ได้ได้ได้
เก่งจังเลยคุณหมอนี่
สวย สวยมากเลยค่ะคุณพ่อ
เอาคุณหมอเก็บของก่อนเร็ว
คุณพ่อเก็บของก่อนเลย
เดี๋ยวผมจะไปช่วยด้านหลัง
ตามหมอมาเลย ตามหมอมาเลย
ทางนั้นแหละโอเคโอเคไปนู้น
นั่นแหละ นั่นแหละ ได้ได้ได้
โอเคโอเคได้แล้วคุณหมอเก็บแล้วเก็บเลยอีกตัวนึง
คุณพ่อเก่งมากเลยอ่ะ
คือหมออยากให้คุณน้องเอ้ย
อยากให้คุณน้อง ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ เพราะไม่ใช่แค่หลาน
ถ้าเป็นแบบนี้หลายคนบอกให้ผ่านไปไม่ได้แล้วอะ
แล้วแหละ
เล่นเกมอ่ะเล่นได้นะคะ
อะไร เล่นได้ครับ
เล่นเกมอ่ะเล่นได้ครับ แต่ก็ควรพักผ่อนนะน้องลืมนะ พ่อต้องมีสติให้ดีๆกว่านี้นะคะ
ให้มากๆกว่านี้
เอา
พ่อสติดีแต่ว่าไม่ค่อยรอเท่าไหร่
และอีกอย่างนะคะ คุณหมอก็ต้องให้คุณพ่อช่วยเช็ค
คุณหมอ คุณพ่ออะไร